ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ฮักอิสเตอร์นะครับ เปมาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฉ่ำกลางไลฟ์สดนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปชมไลฟ์สดอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะแยะมากมายครับหนึ่งในแม่ฮักครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเปมาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบถี่ๆเลยนะครับนั่นก็คือแม่ฮักอิสเตอร์นั่นเองครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม่ฮักอิสเตอร์ตอนนี้ทุกคนทราบหรือยังครับว่าเป็นใครนะครับหรือทุกคนทราบแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะครับต้องบอกว่าเมื่อวันก่อนนี้นะครับทุกคนก็เปมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันครับวันนี้อีก สองหมื่น บาทโอ้โห นะครับทุกคนสะออนในวาสนาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ายอดโอนมาลัยครับทุกคนเยอะมากๆปาไปครึ่งแสนเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพ่อฮักสุรินทร์ครับทุกคนหรือ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนครับที่ได้มีการมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องเมื่อวานนี้ครับทุกคนในวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับโดยการนั่งร้องเพลงไปด้วยอ่านคอมเมนต์ไปด้วยครับพูดคุยกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้อย่างที่บอกกับทุกคนว่าถ้าน้องเนี่ยอ่านทันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแทบจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยจริงๆครับสำหรับวันนี้แล้วก็ทุกๆวันที่น้องได้มีการขึ้นไลฟ์นั่นเองครับ ทำไมทุกคนถึงชอบดูไลฟ์อุ๋งอิ๋งครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับหนึ่งเลยทุกคนอาจจะได้เห็นในความน่ารักเป็นธรรมชาติของอุ๋งอิ๋งนะทุกคนเวลาที่น้องไลฟ์นะครับเวลาที่น้องแบบ พูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติแบบสุดๆครับทุกคนแล้วก็น้องจะมีช่วงที่น้องแบบร้องเพลงเนาะเสียงเพราะๆขับกล่อมนะให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยลำเพลิน Official ด้วยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่านั่งไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ยคนดูเกือบครึ่งหมื่นเลยทีเดียวปังมากๆนะครับอยากให้น้องออกมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆเนาะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลย เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านน่ะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้พูดคุยหรือไม่เคยใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยบางคนอาศัยอยู่ภาคใต้บางคนอาศัยอยู่ภาคเหนือ ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยผ่านโซเชียลเท่านั้นครับทุกคนแต่เวลาที่น้องไลฟ์เนี่ยทุกคนมันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนเราเนี่ยได้ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเวลาที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสคอมเมนต์ไปนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็จะตอบกลับตลอดเลยและถ้าน้องว่างนะครับน้องจะอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคนวันนี้ก็ดีใจมากๆที่เห็นน้องเนี่ยได้มีการไลฟ์สดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนแสดงอยู่ที่บ้านจานใช่ไหมครับอยู่หมู่บ้านที่ติดกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะสำหรับวันนี้ครับทุกคนเชื่อว่าวันนี้วีคแตกอีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆ เอฟ ซี เนี่ยก็แห่เฝ้ารอชมน้องเนาะถึงบอกว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหมครับทุกคนวันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็คิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วยนะทุกคนกับห้างแมคโครนั่นเอง อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเมื่อวานนี้นะครับทุกคนห้างสยามแมคโครจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้มีการแบบว่าขึ้นคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทั่วห้างเลย เห็นบอกว่าเปิดเพลงอุ๋งอิ๋งทั้งวันด้วยนะครับ เห็น เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับ อวดกันในด้อมต่างๆ ครับทุกคนก็มีการขึ้นคลิปน้องเนี่ยเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ห้างสยามแมคโครในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนก็ได้ออกมาโพสต์แล้วเนาะว่าวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ห้างสยามแมคโครนะครับ และที่สำคัญเลยคือซื้อผลิตภัณฑ์ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย น่าจะเป็นราคาร้อยเท่าเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะทุกคนก็จะได้บัตรเข้าชมมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านผู้จัดการมาเดียว ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับในส่วนของคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะบอกว่าตอนนี้เขาก็กำลังเล็งอยู่นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ไปต่อที่จังหวัดไหนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับอยากจะให้น้องไปที่จังหวัดไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่า ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอยู่ทั่วทุกประเทศ อยู่ทั่วทุกจังหวัดจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องไปที่จังหวัดไหน แฟนๆเนี่ยก็จะไปต้อนรับอย่างแน่นอนนะครับ คือเท่าที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะ จังหวัดลำพูนนี่คือแบบเยอะที่สุดเลยครับทุกคน ลำพูน ลำปางอย่างนี้นะครับทุกคนที่ต้องบอกว่าอยากจะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปปรากฏตัวที่นั่นมากที่สุดนั่นเองครับ ขวัญใจมหาชนตัวจริงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน และที่สำคัญเลยคือ อุ๋งอิ๋งนะทุกคนน้องเป็นคนที่ คือเวลาที่น้องอยู่ข้างล่างเนาะเวลาที่น้องแบบไม่ได้ขึ้นเวทีอ่ะน้องจะเป็นอีกคนนึงจริงๆนะเนี่ยอย่างทุกคนเราไปดูในไลฟ์สดเนี่ยนะครับน้องจะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย แต่พอขึ้นไปบนเวทีครับทุกคนน้องก็จะเต็มที่กับความสง่างามบนเวที แล้วก็โชว์ความสามารถของตัวเองเนี่ย เต็มร้อยนั่นเองครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะที่พวกเราได้เห็นมาโดยตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าวันนี้ลูกสาวนะครับก็ยังเสมอต้นเสมอปลายเนาะในความสามารถต่างๆน้องก็พัฒนาตัวเองฝึกฝนตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็วันนี้ขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งครั้งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนคืออ่านข่าวอุ๋งอิ๋งอ่ะมา สามถึงสี่ วันติดแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับประเด็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยนะครับต้องบอกเลยว่าโหนั่งไลฟ์อะทุกคนแค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับโอนมาแล้วครึ่งแสนโอนมาแล้วหนึ่งแสนแล้วก็เหลืออีกยอดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับสมทบกันมาเรื่อยๆอีกนะครับก็คือแบบเข้ามาแบบโอ้โหเปฉ่ำจริงๆนะ ต้องยอมจริงๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน เมื่อวานนี้เห็นบอกว่ารวมๆแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น ด้วยไหมครับทุกคน โอ้โห เมื่อวานนี้มีผู้กองท่านหนึ่งเนาะ อุ้มอิ้มก็จำชื่อไม่ได้ผู้กองช้างใช่ไหมครับ แล้วก็มีพ่อฮักสุรินทร์ แล้วก็มีแม่ฮักน้ำโมนี่แหละหลักๆเลยที่แบบเปมาเยอะแยะมากมาย แม่ฮักน้ำโม พ่อฮักน้ำโมเนาะไม่ใช่แม่ฮักนะ พ่อฮักน้ำโม แล้วก็แม่ฮักอีสเตอร์ แม่ฮักอีสเตอร์คือใครนะครับทุกคน ทุกคนทราบกันไหมครับ แม่ฮักอีสเตอร์เนี่ยมีตัวตนแหละ แต่ว่าคือเหมือนกับโอนมาลัยให้กับน้องอ่ะเยอะมากๆนะ แม่ฮักอีสเตอร์เนี่ยนะครับ สุดมากๆเลยนะ โอ้โห อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สะออนอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ว่าสะออนในบุญวาสนาของน้องเนาะ มีทั้งบุญเก่าทั้งวาสนาต่างๆ ที่ต้องบอกว่านะสะออนจริงๆนะครับทุกคน แล้วก็มีเป็นศิลปินหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนเนาะ แล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะ แล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งอยู่ที่บ้านจานตำบลจานนะครับ เมืองศรีสะเกษนะครับทุกคน เป็นงานฟรีด้วยนะ วันนี้เห็นบอกว่าเป็นงานฟรีด้วยนะครับ นะครับ อ่ะ พ่อช้างก็ได้มีการโพสต์นะบอกว่าเหมือนแรงพ่อกันลำโพงข้างขวาอยากไปมากๆเลยนะครับทุกคนอยากไปดูอุ๋งอิ๋งนะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับยิมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเนาะ แล้วก็ฝุ่นเยอะดูแลตัวเองด้วยนะครับ